เควินเนี่ยเป็นกระแสที่เป็นข่าวมากที่สุดในรอบ
อืม
หลาย ๆ ปีของผมที่ผ่านมาที่เป็นข่าวที่แบบลือกันพูดกัน
อืม
ว่าเควินว่าผมเนี่ยมีแอบมีลูกแล้วก็เก็บไว้ที่เมืองนอก
อืม
เควินเป็นลูกของน้องสาว
น้องสาวคุณเอกชัยเลย
น้องสาวที่เป็นลูกพี่ลูกผู้พี่ผู้น้องกัน
อ่ะค่ะ
ที่ใต้นะครับแล้วก็เขาได้ไปอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์ไปแต่งงานกับฝรั่ง
อืม
ที่นอร์เวย์แล้วก็มีลูกสองคน คนแรกก็ชื่อเควินคนที่สองก็ชื่อโยคิม เควินเนี่ยก็ถือว่าเป็นหลานผมเนี่ยเป็นลุง นะครับแต่ว่า
อืม
ตั้งแต่เขาเกิดมา ตั้งแต่พอเขาเริ่มรู้จักที่จะพูดภาษาได้รู้จักอะไรได้เขาก็ผูกพันกับผมแล้วเขาก็เรียกผมตั้งแต่คำแรกเขาก็เรียกว่าป๊าป๊ามาตลอดเรียกพ่อมาตลอด
อืม
อืม
จนกระทั่งถึงวันนี้แม้กระทั่งคนในออสโลเองที่เป็นคนไทยก็เข้าใจว่า
ลูก
ผมมีลูกแล้วเอาไปฝากเขาเลี้ยงไว้
อืม แล้วมันมาเป็นข่าวดังได้ยังไงฮะ
ผมไม่มั่นใจอะคุณพอว่ามันเกิดมาเป็นข่าว
เคยไปเห็นรูปราบอะไรกันตรง
อืม
ได้ยังไงคือจริงๆเควินเวลามาเมืองไทยเขาก็อยู่กับพี่เอกตลอดแล้วก็ไปไหนมาไหนก็ไปด้วยกันตลอดก็ไม่ได้ว่า
ครับ
คือไม่ใช่ลูกอะพี่ทุกนึกว่า
อืม
ผมก็ไม่ได้ปิดอะไรแต่ว่าเขาเป็นคนที่แบบว่าไปตรงไหนก็ตามแต่พอใครถามเขาก็บอกว่าอ๋อป๊าป๊าบางทีคนถามว่านี่หลานนะเขารีบตอบเลยป๊าป๊าครับ คือมันผูกพันกันมาก
อืม
คนก็อาจจะเข้าใจผิดเพราะจุดนี้
ส่วนหนึ่งแล้วก็ ด้วยเป็นเพราะ สังคมเมืองไทยต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะเพราะถ้าวันไหนเราปฏิเสธเขาว่าใช่
อืม
ถ้าวันไหนเราบอกว่าใช่เขาบอกว่าโกหก
อืมอืม
ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เวลาออกมาพูดเองก็เสือกไม่เชื่อกูอีกมันจะยังไงกันล่ะ <laughs> มันก็เป็นอย่างเงี้ยพี่
ด้วยเหตุผลนี้ด้วยหรือเปล่าฮะเห็นว่าคุณพ่อคุณแม่ของน้องเควินเองเนี่ยก็ยกเควินให้เป็นลูกบุญธรรมด้วย
พ่อเขาจริงๆพ่อเขาเป็นคนหวงลูกมากนะ
อืม
หึงด้วย เวลาผมไปที่บ้านที่นอร์เวย์ทุกครั้งเนี่ย คือ อันนี้ผมสันนิษฐานนะขอประทานโทษถ้าหากว่ามันไปล่วงเกินครอบครัวเขา พ่อเควินเขาเป็นคนดื่มเหล้า เป็นคนดื่มค่อนข้างจะดื่มจัด และเควินเป็นคนที่แบบเรียบร้อยมากแล้วก็แบบ ไม่รู้เหมือนกันว่าโดยเขาเรียกภาษาใต้เรียกรักยมอะไรมันเกาะกันรักจันมันเกาะกันยังไงก็ไม่รู้ก็เลยทำให้เขาอะมีความรู้สึกเขาใกล้ผมมากกว่าใกล้กับคุณพ่อ
ผูกพันกว่า
ใช่ แปลกมากพี่ตุ๊กเขารักลูกเขาแต่เขาก็ยอมผมทุกอย่างนะ เขายอมผมทุกอย่างนะอย่างผมบอกว่าเนี่ยพอลูกจบลูกจะขึ้นม.1เนี่ยผมก็อยากมาเอามาเข้าที่นี่มาเรียนอินเตอร์ที่นี่ เขาจะว่าไงอะไรยังไง เขาก็หวงลูกนะแต่เขาบอกว่าก็ได้
เอาเหรอคะแล้วนี่เมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่น้องเค
ปีหน้าก็คิดว่าน่าจะมาเรียนที่นี่ครับปีหน้าน่าจะมา
อืม
ก็มาอยู่กับคุณเอกเลย
เรียนที่นั่น กลับมาอยู่กับผม
อ๋อ
ตอนนี้เขาติดทีมชาติเป็นเทควันโดของทีมชาตินอร์เวย์
โอ้เป็นเด็กนักกีฬาอีก
อืม
ครับแต่ข่าวออกมาบอกว่าเขาอายุ17ปีจริงๆเขาอายุ11ครับ
111ยังเด็กเชียว
11 ฮะย่าง12ครับ
ยังเด็กเชียวถ้าเข้ามา
แต่เขาหล่อมาก
อืม จะบอกว่ามีเชื้อพี่ว่างั้นเถอะ
หล่อ
<laughs> ใช่ไหมโอเคผมต่อให้ผมต่อให้
ตระกูล
น่ารักมาก
มาทางสายทางตระกูล
มาทางตระกูลมันสปีชีส์มันข้ามสายพันธุ์พี่
<laughs> มาเลยกู ครับ
มันดูดีเลยหล่อคล้ายๆผมเลย
เป็นลูกครึ่ง
DNA เห็นว่ามีแววเป็นนักกีฬาด้วยนะแล้วมีแววเป็นศิลปินเหมือนพี่ไหม
เป็น เขาร้องเพลงได้นะร้องเพลงเก่งด้วย
นะฮะ
ร้องเพลงในคาราโอเกะเนี่ยร้องเป็นภาษาไทยที่ตลกอ่ะภาษาไทยที่เขาอ่านทับศัพท์จากภาษาอังกฤษ
เหมือน เป็นคำคาราโอเกะ
คาราโอเกะอ่า
เขาร้องได้
พูดไทยชัดไหมคะ
ไม่ชัดเท่าไหร่คือจริงๆแล้วเมื่อก่อนตอนที่ยังไม่เจอกับผม ตอนที่ผม ยังไม่ค่อยได้สื่อสารกันเนี่ยแม่เขาพูดภาษาไทยใส่เขาตอบกลับมาเป็นภาษานอร์เวย์
อืม
แล้วเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลย เขาจะตอบกลับมาเป็นภาษาสอนภาษาไทยไปเท่าไหร่เขาก็จะไม่พูด
แต่เขาเข้าใจแหละถ้าอย่างนี้เขาเข้าใจ
หลังจากที่การปัญหาในการสื่อสารกับผมเกิด เขาถึงเริ่มเรียนภาษาไทย เขาบอกว่าถ้าไม่เรียนภาษาไทยเขาก็ไม่มีโอกาสได้คุยกับป้าป้าได้
อืม อืม
เขาคุยภาษาอังกฤษกับผมในตอนแรกๆเขาก็ไม่เข้าใจภาษาอังกฤษเลยแล้วผมก็ภาษาอังกฤษก็ snake snake fish fish
อ่าอ่าอ่า อ่า
ก็ไม่ค่อยได้
อืม
คือตั้งแต่เริ่มต้นนั่งแต่ I love you I miss you ส่งไปแค่นี้ทุกวันนี้เขามาเป็นประโยคเต็มแบบหน้ากระดาษแต่ผมก็ยังมีแค่ I love you กับ I miss you อยู่ผมก็ได้อยู่แค่นี้พี่แต่เขาไปไกลมากแล้ว
อืม อืม
อืม
ภาษาไทยนี่แบบ โอ้มันแค่ไม่ชัดอย่างเดียวแต่
แต่เรียกว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะ
ผมว่าน่าจะประมาณ
อืม
70-80%
คือไปเรียนพูดแต่เรียนเขียนด้วยไหมคะ
ไม่เรียนเขียนเรียนพูดอย่างเดียว
พูดอย่างเดียวพูดฝึกพูด
พูดอย่างเดียว บางทีเราพูดกับเขาเขาพยักหน้าเขาเข้าใจแต่เขาไม่สามารถตอบกลับมาเป็นภาษาไทยได้
อืม
สวัสดีครับ ผมเควินครับ ผมอายุ13 ปีครับ ผมอยู่ที่กรุงเทพนอร์เวย์ครับ ผมมาเมืองไทย ตุกพี่พ่ออยู่กับคุณพ่อเอกชัยครับ ผมคิดถึงคุณพ่อเลย คิดถึงเมืองไทยครับ Bye bye see you next year.
เควินเขาชื่นชมพี่ขนาดนี้เนี่ยเคยมีออกปากไหมว่าแบบโตขึ้นมาอยากจะเป็นเหมือนพี่
อยากเป็นนักร้อง
อยากเป็นศิลปินอยากเป็นนักร้อง
ไม่ทราบเหมือนกันแต่เขาขี้อาย
อืม
เขาขี้อายแต่ดูจากเวลาลูกถ่ายรูปแล้วเนี่ย เขาโพสผ้าเก่ง แบบเขาแบบ action เขาแบบเขาหามุมกล้องเก่งอ่ะผมว่า ศิลปิน มันก็มีบ้างนะเรื่องความขี้อายพอเขาดูทั้งคนขี้อายนะแต่เล่นละครได้ทำอะไรได้ผมว่าไม่น่าจะเกี่ยวผมว่าผม
มี
จริงๆว่าคนขี้อายนี่แหละฮะเวลาไปทำหรือเล่นอะไรเนี่ยเขาเรียกมันมีแรงขับ
อืม
ที่มันจะทำให้ได้ดีมากขึ้นนี่เรื่องจริงนี่เรื่องจริงที่เป็นทฤษฎี
นะครับ
ผมก็สาธุหวังให้เป็นอย่างนั้นเลย
แสดงว่า
ก็แสดงว่ากะให้หลานเดินทางนี้สิ
จริงๆถ้าถามผมนะผมหวังมากนะ
เหรอ
หวังมากเลยผม ไม่ได้พูดเวอร์เลยนะผมคิดว่า เขาควรจะเป็นพระเอกอีกคนหนึ่งต่อไปในเมืองไทยที่เป็นอาหารบันเทิงอีก choice หนึ่งให้คนไทยได้เลือก
อืม
พูดชัดเริ่มชัดแล้วเอา 70% ก็เก่งแล้วนะ
ครับครับ
มาอยู่เมืองไทยอีกนะมีเพื่อนไทยก็น่าจะ
ก็ผมจะพยายาม
พัฒนา
งั้นว่ากะว่าให้เขามาเรียนที่นี่ก็เรียนอินเตอร์อยู่แล้วแต่ว่า เวลาเขาไปไหนมาไหนเขาก็ต้องได้พูดภาษาไทยเขาได้ใช้ภาษาไทยอยู่แล้วก็คิดว่ามันน่าจะชัดนะครับเพราะเขายังแค่11เอง อีก 4 ปี
ใช่
5 ปีเขาถึงจะเข้าวงการได้
มีเวลา
มีเวลาเยอะ
มีแผนให้เควินไงบ้างครับนอกจากโอเคมาเรียนอินเตอร์ที่เมืองไทยแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมครับ
ก็กะว่าจะให้เขาไปเรียนเต้น คือจะเอาเป็นครบสูตรเลยให้เรียนเต้นแล้วก็เข้าฟิตเนสเลย
อืม อืม
คือ
โหนี่ปั้นเหมือนเกาหลีเลยนะ
ไม่พี่คิดของพี่อย่างนั้นจริงๆนะพอแบบอยากให้เขามาเรียนเต้นแล้วก็มีคอร์สเรียนเต้นแล้วก็เข้าฟิตเนสเอาเป็นเรื่องเป็นราวตั้งแต่ตอนนี้เลยคือเตรียมตัวเป็นพระเอกเลย
คิด ครับ อืม
ไม่รู้ว่าบางทีถ้าเสียงไม่ดีถ้าเต้นมันช่วยได้อยู่ก็ได้
ใช่
แล้วเขาเป็นเด็กฉลาดมาก มากมากรู้ว่า อะไรตรงไหนอะไรคือเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่คุยกันไม่รู้เรื่องเนี่ยกลับไปไหนมาไหนด้วยกันได้หมด
อืม
เขาเป็นคนซื้อตั๋วรถไฟใต้ดินเองอะไรเองพาป๊าป๊าเดินไปซื้อข้าวซื้อของอะไร
อืม
เองทุกอย่าง
อืม
ทำได้หมด
อืม
พูดถึงที่นี่ผมมีเรื่องจะเล่าเรื่องหนึ่งคือวันนั้นอ่ะผมไปในตลาดที่ในออสโลอ่ะแล้วก็ไปซื้อองุ่น แล้วก็พอซื้อองุ่นเสร็จปั๊บ เขาก็เอาองุ่นกินผมก็ตีมือเขาบอกเอ้าอันนี้พูดถึงตอนหลังๆนะ เขาเอาลูกกินได้ไงเนี่ยเขาบอกอ๋อที่ประเทศนอร์เวย์เนี่ย เขาไม่ปลูกผักทางด้านเกษตรเขาไม่มีเขาสั่งนำเข้าจากต่างประเทศทั้งหมด
อืม
แล้วของที่นอร์เวย์เนี่ย ถ้ามีสารตกค้างเนี่ย
อืม
ไม่สามารถที่จะเข้าประเทศนี้ได้เลย
มาขาย
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่นี่จะทานอะไรได้โดยที่แบบปราศจากทุกอย่างของที่นี่เอามาจากประเทศไหนบ้างล่ะลูก <laughs> มาจากทุกชาติในประเทศที่เขาทำการเกษตร
นี่แล้วเขาเคยมาเมืองไทยแล้วเขาชอบไหมเควิน
มาทุกปีมาตั้งแต่เด็กๆจนโตก็เขาก็อยากอยู่ที่นี่เลย
แล้วเขาชอบไหม
อืม
คือเอาตอนหลังๆเนี่ยมาเนี่ยผมจะเป็นคนไม่ส่งเขาแล้วเพราะว่า เขาเป็นคนร้องไห้นานมาก ร้องไห้เป็นชั่วโมงบางทีไปขึ้นเครื่องแม่บอกนั่งอยู่บนเครื่องแล้วยัง อยู่ <coughs> อย่างเงี้ย แล้วตอนหลังเนี่ยแบบคือส่งเขาก็ส่งแค่รถแล้วก็ไม่ไปสนามบินละ
เดี๋ยวก็กอดเดี๋ยวก็ดึงกันไป
เพราะลูกจะร้องไห้นานมาก ร้องแบบเขาไม่อยากกลับอ่ะ
อืม
แล้วเวลาจะมาที่นี่เหมือนกันเขาก็ต้องแบบพูดกับแม่กับป๊าป๊าเขากับพ่อเขาว่า ให้ผมได้อยู่กับป๊าป๊ากี่วัน
อืม
ตกลงกันก่อน ถ้าบอกว่าวันนี้ไปเดือนหนึ่งแล้วผมได้อยู่กับป๊าป๊าแค่5 วัน ผมไม่ไปเควินไม่บิน
มีต่อรองด้วย
มีต่อรอง
อืม
อ๋อ
ต้องให้อยู่เกิน1 อาทิตย์
อ๋อเพราะว่าป๊าป๊าจะยุ่งใช่ไหมคือไม่คือคุณเอกชัยเองอาจจะมีงานแล้วยุ่ง
คือ ใช่ใช่ใช่คือ ผมไปเหนือไปใต้อะไรเงี้ยบางทีผมก็พาลูกไปด้วยไม่ได้ ยกเว้นจากมาถ่ายรายการเงี้ยผมก็พาลูกมาได้ทีนี้บางทีแบบไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยบางทีเขาจะไปนอนไปโน่นไปนี่มันไม่สะดวกแต่เขาเนี่ยต้องไปด้วยกันหมดทุกที่
อืม อาหารไทยเขาชอบไหม
กินได้หมดแล้วกินของเผ็ดทุกอย่าง
เหรอ นี่เลือดใต้เขาแรง
คือกินของเผ็ดทุกอย่างกินพะแนงหมูพะแนงอะไรก็แบบกินของเผ็ดทุกอย่างแล้วราดน้ำแกงแบบเต็มถ้วยเต็มจานเลยแบบอย่างนั้นเลย
เหรอ ชุ่ม เออเลี้ยงไม่ยาก
แต่ไม่ค่อยทานปลาพี่
เหรอ
แต่ผมไปที่โน่นผมชอบทานปลาเพราะมันเป็นที่ข
แหล่งเขาเลย
องปลาแซลมอน
น้ำลึกเลยน้ำลึกโอเมก้า3
แต่ว่าเขาไม่ทานปลาเลยแต่เขา
อืม
ทานหมูทานไก่ทานเนื้อแต่ว่าขอให้เป็นแกงใต้แล้วชอบ
แม้วันนี้เขาได้เยอะเรื่องคุณเอกชัยเหมือนกันนะ
ใช่ครับผมว่าวันนี้คงเป็นแค่ภาคแรกนะ
ครับ
คงมีภาคสอง
ภาค2เนี่ยนะมีลูกๆมาแล้วมีเคลวินมาด้วย
ถูกต้อง
ครับเควินน่าจะมา25 ธันวาครับแต่ว่าก็ยังไม่ confirm
หวังว่าจะมีภาคสองที่มีพี่เอกชัยลูกๆแล้วก็น้องเควินแบบพร้อมหน้าพร้อมตาที่ VIP เร็วๆนี้นะฮะ
ครับผม
ค่ะค่ะคืนนี้ต้องขอขอบคุณคุณเอกชัยมากๆขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
โอ้โหเป็นเรื่องราวที่แบบว่าไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน
ถูกต้อง เอาละฮะได้เคลียร์ข่าวลือนะฮะข่าวดีของซุปตากันไปแล้วนะครับซุปตาลูกทุ่งช่วงหน้าสักครู่เดียวที่ VIP ครับ